อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม American Theft Simulator แปดสิบ นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเราจะสวมบทบาทเป็นโจรในยุค แปดสิบ นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นโจรยุคเก่านะครับผม <laughs> ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมผมเคยเล่น part แรกไปแล้วครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชัน demo ใช่ไหมส่วนเวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชันเต็มนะฮะแต่ว่าผมจะเล่นในโหมดของ Sandbox ละกันเพราะว่าในโหมดของ Sandbox นะครับผมเราสามารถที่จะไปปล้นบ้านไหนก่อนก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปทำตามภารกิจให้ยุ่งยากเลยเห็นไหมแล้วก็โอ้โหแผนที่อย่างใหญ่ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าใหญ่กว่าเดิมเยอะครับผมมีบ้านให้เราปล้นเยอะเลยโอเคครับผมมาว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าเราเริ่มต้นนะครับผมในโหมดนี้ก็จะมีเงินอยู่ศูนย์บาททั้งตัวนะครับผมสำหรับที่นี่ก็จะเป็นร้านขายของนั่นเองปุ๊บเราสามารถที่จะเอาสินค้าต่างๆที่เราขโมยมานะครับผมแล้วก็เอามาขายที่นี่ได้นะแล้วก็ถ้าใครติดตามกันใน part แรกนะครับผมบาร์แห่งนี้ก็จะเป็นบาร์ขายข่าวให้กับเรานะครับผมแล้วก็มีภารกิจให้เราทำด้วยนะนี่เห็นไหมถ้าเราต้องการจะซื้อข่าวนะครับผมนี่คนนี้ก็จะเป็นนายตำรวจเก่านะครับผมอ่าเขาจะมีแบบข้อมูลต่างๆแล้วก็บ้านหลังต่างๆนะครับผมนี่มาขายให้เรานะฮะอ่าลองคุยกับเขาได้นะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าเขามีข่าวอะไรมาขายบ้างเห็นปะบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับผมอ่าว่ามีเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่าหรือว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่กี่โมงอะไรมีทรัพย์สินอะไรบ้างเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องเอาเงินมาซื้อนะฮะซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเงินนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องไปเก็บเงินก่อนเฮ้ยโอเคครับผมโหมดนี้ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะเลือกขโมยบ้านไหนก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเอ้ยจิกของบ้านคนอื่นดีกว่าป๊าบเฮ้ยชวบเอ้ยเด็กๆดูไว้นะครับผมว่าเกมนี้นะครับอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับผมเพราะว่าการเป็นโจรมันไม่ดีนะครับผมแต่ว่านี่คือเกมนะครับผมเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวก่อนนะผมจะไปไอ้บ้านหลังนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยอ่าบ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์สองเหรอเออดูเหมือนกับจะไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะเออเป็นบ้านหลังเล็กๆไม่น่าจะมีการป้องกันอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าขับรถมาจอดเทียบหน้าบ้านเขาเลยครับผมดูดิอุกอาจขนาดไหนเอ๊ะ อ่าเจ็ดศูนย์สองเหรอเออผมว่าเราต้องเอารถจอดตรงไหนดี อ่าแถวๆนี้มีอ่าเดี๋ยวกันนะมี car park หรือเปล่า car park เหรอ car park ก็ต้องใช้ตรงนี้ครับผมอ่ะนี่จอดตรงนี้แล้วกัน car park ครับผมปุ๊บ โอเคจอดตรงนี้เลยปั๊บนี่ฮะก่อนอื่นขอไปสำรวจลาดราวก่อนนะครับผมอ่าบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สอง เดี๋ยวก่อนนะหลังไหนวะหลังนู้นใช่ไหมนี่นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้อ่าขอดูก่อนนะครับผมว่าเอ้ยบ้านนี้ดูท่าทางก็หลังใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับผมเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมีเจ้าของบ้านหรือเปล่าขอด้อมๆมองๆก่อนนะครับมีคนอยู่บ้านหรือเปล่าเอ๊ะตรงนี้จะไม่มีคนอยู่บ้านนะครับผมเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับต้องมาเรียนรู้กันใหม่เลยนะครับผมวิธีการขโมยหรือว่าการสอดส่องอะไรนะฮะใช่ไหมเออ ไม่น่าจะมีคนอยู่บ้านนะตรงนี้เป็นถังขยะสามารถที่จะไปหลบตำรวจได้นะฮะเลี้ยงหมาปะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย เข้าได้ครับ เข้าได้อุ้ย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 โอเคมีคนสงสัยมีคนสงสัยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่าไหนมีคนอยู่เหรอ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ผมว่าคนน่าจะอยู่ห้องนี้ว่ะ เออปั๊บปั๊บ เนี่ยคนน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับผมเนี่ยอยู่ในห้องนี้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเอ้ยไปที่ห้องอื่นก่อนสิห้องนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่นะเนี่ยว่าแล้วก็ขยับขยับขยับเปิดหน้าต่างเลยครับผม อ่าเคไม่มี crowbar ครับผมต้องเก็บตังค์ซื้อ crowbar ก่อน ปาโถไอ้แล้วนี่มันโจรกระจอกจริงๆอุปกรณ์ก็ไม่มีให้ตายเถอะงั้นก็ลักเล็กขโมยน้อยก่อนแล้วกันนะครับผมเอาปุ๊บเอากระถางต้นไม้ก่อนได้ไหมกระถางต้นไม้ก็เอานะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนอยู่ปุ๊บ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 หลบก่อนชวบ อ่างงอะเซ่งงอะเซ่ความเร็วระดับนี้เค คนเดินออกมาเฉยเลยอ่ะ เคเป็นโจรแต่ไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่างเลยครับผมติดไม้ติดมือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แอบดูลาดราวแอบดูลาดราวเฮ้ย เจ้าของบ้านออกไปถูบ้านครับผมข้างนอกฮะแล้วก็เข้าดิครับผมรออะไรอยู่อ่ะ ขอบคุณนะครับ อ่าปุ๊บ อ่าเปิดได้ปะเปิดไม่ได้กระทุ้งก็ไม่ได้เอ้ยให้ตายเถอะประตูล็อกอยู่ เฮ้ยแล้วฉันจะเข้าบ้านนี้ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ มันต้องมีวิธีสิครับผม มันต้องมีวิธีเอ้ยหรือว่าเราเออ มันต้องมีอุปกรณ์นะครับผมไม่มีอุปกรณ์ต้องมี crowbar งัดบ้านก่อนเลยอันดับแรกแล้วต้องดูครับผมว่าหน้าต่างบ้านไหนที่เขาไม่ได้ล็อกนะครับผมอย่างเช่นอันนี้อ่ะอันนี้เขาล็อกหมดเลยว่ะเฮ้ยให้ตายเถอะ เฮ้ยอันนี้ก็ใส่ลูกกรงเหล็กไว้ด้วยนะ ปั๊บปั๊บอ่ะเดินรอบๆก่อนเดินรอบๆก่อน เราอาจจะต้องอาศัยขโมยของก็ก็แก๊กๆก่อนครับผมของเล็กๆน้อยๆนะฮะเฮ้ยเคนี่มันโจรกระจอกนี่หว่าลักเล็กขโมยน้อยไม่ดีนะครับท่านผู้ชม อ่าเฮ้ยนี่ไงมีทีวีสีเก่าๆอยู่เฮ้ยแต่เจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้สเปซปุ๊บหมอบได้ไหมนี่เคนี่อะไรอ่ะเฮ้ยหนังสือ อ่ะเก็บมาก่อนอะไรก็ได้ครับผมเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน เก็บมาก่อนครับผมเฮ้ยเอาไปต่อทุนก่อนนะเฮ้ยโทษทีด้วยเฮ้ยหนังสือเล่มเล็กๆก็เอานะฮะ ปั๊บนี่นี่นี่อ่าอ่าเฮ้ยนี่นี่นี่ ในนี้ได้จะขโมยได้นะ ปึ๊บ เฮ้ยเปิดไม่ได้โอ้โหต้องไปหาเงินก่อนนะครับผมอันดับแรกอ่ะเออต้องไปหาเงินซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก่อนพวกค้อนเอาไว้ทุบอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยก้อนหิน ก้อนหินเก็บได้ไหมปากระจกให้แตกแม่งเลย ครับย่องก่อนย่องก่อน นี่ครับผมเราต้องมาแบบมืออาชีพเรียกได้ว่าเป็นโจรกระจอกนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยนะฮะตังค์ไม่มีสักบาท อ่าโอเคครับผมเราได้ของมาสองชิ้นแล้วที่บ้านหลังนี้เคไปดีกว่าชวับโอเคลักเล็กขโมยน้อยเฮ้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมท่านผู้ชมอ่าเพราะฉะนั้นปุ๊บไปบ้านหลังถัดไปเลยฮะ <laughs> เคนี่ขยับเป็นตัวอย่างไม่ดีนะเนี่ยอ่าปุ๊บอ่าเอาหลังนี้ก่อนดีกว่ามะหลังนี้ก่อนดีกว่า เออนี่หลังนี้หลังนี้ อ่าปุ๊บไหนดูซิ ปั๊บ ชวบเฮ้ยเครื่องตัดหญ้า ก็ตัดหญ้าจัดแม่งเลยดีมะ เดี๋ยวกันนะเนี่ยขโมยพวกหม้อถ้วยถังกระมังหม้อเดี๋ยวก่อนครับผมอันดับแรกนะโคตรกระจอกเลยอ่ะจานครับผม โอเคเออเล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เทปคาสเซ็ตเฮ้ยสมัยก่อนเทปคาสเซ็ตนี่แพงนะเว้ยเออทำเป็นเล่นไปนี่แหละต้องขโมยเจ้าของเล็กๆก่อนเว้ยของเรามันต้องพัฒนาอุ๊ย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 เจ้าของบ้านมาปั๊บหลบชวบปุ๊บไม่ได้แดกผมแล้วครับ ผมไปแล้วฮะ เฮ้ยรู้สึกว่าช่องกระเป๋าเราจะเต็มนะครับผมนี่เราสังเกตได้จากตรงนี้เลยนะฮะเห็นปะด้านซ้ายล่างครับผมมันจะมีรูปขีดๆอยู่นะครับผมแปลว่าเออช่องกระเป๋าเต็มนะฮะ ไปนี่ได้ อี พี ด้วยเป็นไงล่ะเอ้ยเอ้ยร้านนี้ขายของได้ปะอันนี้ร้านขายเครื่องดนตรีนะครับผมอืม เรา เราของมาขายได้ไหมเออสวัสดีครับพี่ เออไหนลองทอล์กดูสิตรงนี้เขาขายเครื่องดนตรีครับผมนี่ถ้าเป็นตามท้องเรื่องนะครับผมตรงนี้เขาก็จะรับซื้อพวกเออพวกแผ่นเสียงเก่าๆที่หายากนะครับผมอ่าเพราะในเกมนี้ในยุคนั้นนะครับผมพวกแผ่นเสียงของศิลปินบางคนนะครับผมโอ้โหจะหายากมากแล้วก็มีมูลค่าสูงนะฮะ อ่าปั๊บแต่นี่ ตอนนี้เราเป็นโจรกระจอกก่อนเออปุ๊บ ไปครับผมเดี๋ยวเราเอาของก๊อกๆเก๊กๆที่เราขโมยได้นะครับผมเอาไปขายก่อน บืนเดี๋ยวกันนะจะมีตังเติมน้ำมันไหมเนี่ยเกมนี้มีการเติมน้ำมันรถไหมเนี่ยโอเคเอ้ย เข้าบ้านนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่รู้บ้านใครขอขับรถผ่านเนี่ยเฮ้ยเบรกก่อนนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะขอไปขายที่นี่เว้ย ปั๊บเฮ้ยที่จริงเราเอาไอ้นี่เว้ย เออเราเอาของใส่ท้ายรถก่อนก็ได้นี่หว่าของที่เราขโมยอ่ะใช่ไหมเนี่ยปั๊บเปิดออกมาแล้วก็ อ๋อมันต้องเป็นของชิ้นใหญ่เว้ย อ่ะไม่เป็นไรครับผม มาของเล็กๆน้อยๆเราสามารถที่จะมาขายที่นี่ได้นะครับผมเฮ้ยสวัสดีลูกพี่เฮ้ยผมเอาของมาขายครับผมเฮ้ยวันนี้นายได้อะไรมาบ้างล่ะอ่าเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวผมจะให้ชมนะฮะนี่เขามีของเพียบเลยอุปกรณ์ต่างๆมากมายผมมีเทปคาสเซ็ตห้าบาทครับผมแล้วก็เครื่องเล่นเกมนะฮะ <laughs> เซลไปหม้อเจ็ดบาทเคข้อโจรกระจอกแล้วกระทะสองใบ <laughs> ไอ้เทปคาสเซ็ตอ่ะปึ๊บแค่นี้ผมก็ได้มาแล้วครับผมสามสิบแปดบาทเออสิ่งที่เราจะต้องซื้อเฮ้ยไอ้นี่ชุดโจรเว้ย ชุดโจรไม่จำเป็นอ่ะผมว่าผมต้องการค้อนครับผม ค้อนหกสิบบาทเลยนะ เออเว้ยเฮ้ยค้อนหกสิบบาทเลยอ่ะเฮ้ยอย่ามาใหม่อย่ามาใหม่ครับผมเฮ้ยตังค์ไม่พอซื้อค้อนนะฮะอ่ะโอเคครับผมโจรกระจอกจริงผมว่าเอารถจอดไว้ตรงนี้ก็ดีกว่ามั้ยเออเอารถจอดตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ขโมยของเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะฮะ เออเอาบ้านหลังไหนดีเออเดี๋ยวผมหาก่อน เอา หลังนี้ดีปะ หลังนี้ดีปะหลังนี้ก็หลังเดิมปะวะ เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับ เอ้ยเด็กๆต้องอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับผมเพราะว่าการขโมยของเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมย้ำอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ทำนะครับผมเฮ้ยผมเล่นเกมอยู่ครับผมเอ้ยผมเป็นคนดีนะฮะในชีวิตจริงอ่าใช่ไหมเออมองซ้ายมองขวาปั๊บปั๊บนี่ อ่าเขาเรียกว่าเสพสื่อด้วยความบันเทิงนะครับผมจะเสพและทำตามนะฮะไม่ดีนะฮะเพราะว่าการเกิดเป็นโจรนั้นก็เออเราอาจจะเป็นลงเอยที่การติดคุกก็เป็นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นปุ๊บอ่ะไอ้นี่ครับผมตู้โทรศัพท์นี่เอาไว้แปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนทุยไม่ใช่ครับผมเฮ้ยมันเอาไว้ save เกมนี่ครับผมเราสามารถที่จะ save เกมได้ปั๊บ save ยังไงอะ อ้าว save ยังไงวะ เดี๋ยวกันนะเช็ค <laughs> ชิบหายมัน save ไม่ได้หรือว่ามันมันต้องใช้เงินวะเฮ้ยโอเคครับผมปล่อยมันไป <laughs> เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ทำไมรู้รอบขอบชิดจังเลยบ้านหลังนี้อ่ามีกล้องวงจรปิดไหมเฮ้ยสมัยนั้นเขาจะมีเหรอกล้องวงจรปิดหรอกไม่มีหรอกบ้านไหนมีกล้องวงจรปิดสมัยนั้นก็โคตรรวยอะครับบอกไว้เลย อ่าโอ้โห รู้รอบขอบชิดมากเอาหลังนี้แล้วกัน หลังนี้ดูแบบเออดูแบบน่าจะขโมยง่ายนะ นี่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 อ่าปั๊บแล้วก็ย่องก่อนเลยปุ๊บ ตรงนี้เป็นรั้วรั้วใช่ไหมปีนก่อนครับผมปั๊บรั้วบ้านใครฮะ ปั๊บ หน้าต่าง มีคนอยู่บ้านไหมกด F ครับผม ยุดโคบาไม่ได้ <laughs> ไม่มีไม่มีอุปกรณ์เคทำไมมันโอ้ยขโมยไม้ฟืนไปขายได้ไหมเนี่ยให้ตายเถอะ เออเฮ้ยตรงนี้มีชั้นใต้ดินด้วยครับผม มีชั้นใต้ดินด้วยเออเฮ้ยเล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเล่นตามท้องเรื่องมันจะมีอุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับผมบางอย่างนะฮะเออเล่นแบบนี้มันเหมือนกับว่าเริ่มจากเป็นโจรกระจอกกันเลยอ่ะ อ่าแล้วก็ชั้นล่างล็อกหรือเปล่าเนี่ย แป๊บขอดูก่อนนะครับผม ค่อยๆย่องไปฮะนี่คือแบบเข้ามาในบ้านเขาแบบไม่รู้เบาะแสเลยนะครับผมว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือไม่อยู่นะฮะอ่าก็อย่างว่าครับผมรักเล็กขโมยน้อยทำไม่ได้ใช่ไหมครับไอ้ย่องไอ้ย่อง ไอ้ย่องครับผมมันต้องค่อยๆย่องนะเฮ้ยนี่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 หม้อกาหม้อกาหม้อกาไปขายอย่างน้อยเราต้องได้ค้อนก่อนนะเออต้องมีค้อนเอาไว้งัดก่อน ไหนดูซิเตาขนมปิ้ง อันนี้บ้านหลังเดิมปะเนี่ยเหมือนจะเป็นบ้านหลังเดิมที่เรามาเมื่อกี้ปะวะน่าจะใช่นะฮะไอ้เครื่องเนี่ยที่จริงมันขโมยได้นะแต่ของชิ้นใหญ่เว้ย เออของชิ้นใหญ่ครับผม อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ยถ้ามีค้อนแล้วก็รับรองครับผมเสร็จเรา อ่าปั๊บย่องมาได้โห ตรงนี้ไม่มีอะไรเหลือให้เราเลยวะเฮ้ย อ่าลองดูตรงนี้สิ ปั๊บเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า สวัสดีอุ้ยอุ้ยเจ้าของบ้านอยู่ด้วยนะ เฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่เฮ้ยจุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บไม่ได้แดกผมแล้วครับผมปุ๊บโอ้โหชนินจาขั้นสุดยอด อ่าไปดูหลังอื่นก่อนไปดูหลังอื่นก่อน เฮ้ยหลังนี้ อ๋อหลังนี้ก็หลังนั้นนี่หว่าใช่ไหมเออหลังที่เราเข้าไม่ได้ครับผม โอเคป่านนี้เจ้าของบ้านเดินเข้าไปในไอ้นี่แล้วมั้งผมว่า อ่าเนี่ยเนี่ยหลังเนี้ยบ้านเลขที่ไอเนี่ยไอสามศูนย์เจ็ดอะไรใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเจ็ดศูนย์สองเอ้ยเนี่ยบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สองเนี่ย เมื่อกี้เจ้าของบ้านเขากวาดบ้านอยู่ตรงนี้เว้ยเออ ผมว่านะครับผมไอ้ของที่แบบเนี่ยวางตามอยู่สนามหน้าบ้านเนี่ยครับผม เนี่ยต้องขโมยของพวกนี้ก่อนวะ ไปแล้ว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  สวัสดี เฮ้ยแค่ถือไม้กวาดจะมาฟาดหัวผมเหรอครับผมอย่านะฮะอย่านะฮะ อ่าเฮ้ย เราไปขโมยของแบบตามสนามหน้าบ้านกันดีกว่าวะ เออแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลานจอดรถของสถานีตำรวจนะเนี่ยให้ตายเถอะโมเตล เฮ้ยไปขโมยของโรงแรมเปล่า เฮ้ยขโมยของโรงแรมเหรอมันจะดีเลยครับผมเฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยเฮ้ยโอเคครับผมเออเกมนี้มันต้องเติมน้ำมันรถปะวะผมขับรถไปดีกว่าวะ เฮ้ยนี่ลักเล็กขโมยน้อยปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน อ่า ใช่ไหมครับ เออสวัสดีครับมีอะไรเหลือให้ไหมครับผมโบลุงบุหรี่อะไรก็ได้ครับผมเศษขยงเศษขยะที่ผมจะพอจะไปประทังชีวิตได้นะครับ เฮ้ย ให้ตายเถอะเออสวัสดีครับผมผมขอมาใช้บริการเออแป๊บ เฮ้ย ของพวกนี้ขโมยไม่ได้ด้วยนะเนี่ยเฮ้ย ชวบเรียบร้อยเสร็จครับเสร็จครับผมน่าจะเป็นวิทยุเมื่อกี้นี้แวบๆครับผมแวบๆน่าจะเป็นวิทยุฮะ โอ้เงิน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 เฮ้เงินทั้งนั้น โอ้ย เอ้ยแล้วเจ้าของร้านไม่อยู่หรอวะ เจ้าของร้านไม่อยู่เหรอ ทำไมทิ้งของไว้แบบนี้ล่ะครับ อันนี้เปิดไม่ได้ครับผม เปิดไม่ได้โค้กนี่ขโมยได้ไหมโค้กเนี่ย ไอของที่น่าจะขโมยได้สึกขโมยไม่ได้นะฮะโอเคสึกเอาแบบเงินมาวางไว้ตรงเคาน์เตอร์อะฮะ สะเพร่ามากอะเขาบอกนี่นี่ถ้าผมเป็นผู้จัดการนะผม ว้ายขโมยเข้าบ้านถุยสวยแล้วครับให้ตายเถอะวิ่งก่อนเลยครับวิ่งหาถังขยะก่อนเลยให้ถังขยะ ถังขยะเอ้ยมันมันวิ่งโวยวายอะไรครับผมโอ้ขโมยขโมยมาขโมยมาโอ้โอ้จุ๊บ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 ผมหาถังขยะหลบมาขโมยมาขโมยมาเอ้ยถังขยะก็อยู่ไหนอันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่าฉันรอดฉันรอดปุ๊บชวบ นี่ อ่าไหนไหนไหน โอ้ยโอ้ยมันน่ากลัวมากครับผมคุณตำรวจเมื่อกี้นี้โอ้ยขโมยหน้าตาโอ้ยดูไม่ได้เลยเฮ้ยใจเย็นไอ้น้อง ตำรวจไปยัง เราต้องรอให้เรื่องสงบก่อนนะครับผมเราต้องรอให้เรื่องสงบก่อน อ่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วเห็นว่าฮะสีฟ้าๆนั่นคือตำรวจนะครับผม เฮ้ย ฮัลโหล test ฮัลโหล test เมื่อกี้เราได้รับแจ้งว่าเกิดการมาขโมยของเฮ้ยตำรวจเดินสำรวจแล้วอะสีฟ้าๆครับผมกำลังมาทางเราฮะกำลังมาทางเราครับผมเดินอยู่ตรงหน้าผับนะครับผม อา หกสิบหกนะครับผมตอนนี้ เออไปยัง ไปยัง เฮ้ยเค ขโมยของห้างสรรพสินค้าเฮ้ยไปละไปละตำรวจไปแล้วครับผมน่าจะปลอดภัยแล้วว่ะ เฮ้ย ปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหมปลอดภัยแล้วผมว่าเนี่ยปลอดภัยแล้ว โอเคครับปลอดภัยปลอดภัยก็ปลอดภัยเฮ้ยโอเคสบายครับ เออไม่มีใครจำผมได้หรอกบอกไว้เลยอ่า ผับตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นแหล่งกบดานของเรานั่นเองนะฮะเฮ้ยว่าแล้วก็ใช่ไหมเอาของไปขายสิอ่าสวัสดีครับลูกเพผมเอาของมาขายเฮ้ยว่าไงวันนี้ได้ของดีๆมาขายหรือเปล่าเออก็พอได้อยู่นะครับได้เป็นนี่อะไรวะเนี่ยเราหยิบอะไรมาอ๋อหม้อกาสิบสองบาทครับผมแล้วก็วิทยุเก่าๆหนึ่งเครื่องนะครับผมสามสิบสองดอลลาร์เลยนะปึ๊บ จัดมาดิครับผมอย่างน้อยผมก็ได้ค้อนมาแล้วครับหนึ่งอันนั่นแหละครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดพวกนายช่างนะครับผมเอาไว้แอบเข้าไปในบ้านคนได้นะฮะ แล้วก็กระเป๋าใบใหญ่เหรอกระเป๋าใบใหญ่นี่ต้องเก็บตังค์อีกเยอะเลยว่ะโอเค ไฟฉายไม่จำเป็นสำหรับเราด้วยเพราะเราคือนินจาอันนี้ชุดอำพรางตัวนะครับผมอ่าชุดโจรนี่จะใส่ไปทำไมวะไม่เข้าใจเออคือมันจะทำให้คนแบบไม่สงสัยรู้สงสัยมากขึ้น <laughs> ไอ้บ้าโอเคครับผมเอาแค่ค้อนก็พอแล้วก็ผมนี่มีค้อนอันนึงก็แบบเหลือเฟือแล้วระดับเราเฮ้ยเราไป save แล้วก็นอนโรงแรมดีกว่าไหม เออปั๊บอ่าใช่ไหมรู้สึกว่าเกมนี้มันต้องอ่า save ตามตู้โทรศัพท์ไม่ใช่เหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่าแชปตรงนี้มีตู้โทรศัพท์มาไม่มีครับ อ่าบรืน อ่ารถเรานี่มันต้องเติมน้ำมันแล้วบอกว่าเนี่ยให้ตายเถิด อันนี้ครับผมโรงแรมอยู่นี่โรงแรมอยู่นี่โรงแรมนี่ก็จะเป็นเหมือนกับสถานที่แบบพักผ่อนของเรานั่นเองนะฮะเหมือนก็จะเป็นบ้านของเรานั่นเองปึ๊บจอดก่อนเลยเอียดนี่อ่าไม่รู้ว่าห้องใครฮะ ว่าแล้วก็ทำการ save ก่อนเลย save ได้ไหมอ๋อนี่คือ save แล้วใช่ไหม แค่กดเข้าไปอย่างนี้ก็ save แล้วใช่ไหมน่าจะ save แล้วมั้งเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นห้องพักใช่ไหม อ่าห้องอุ้ยดูดิ มีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะ สวัสดีครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมเอ้ยคุณจะมาตรวจจับผมไม่ได้นะอ่าอันนี้คือห้องของเรา โอเคครับผมเปิดไปห้องเราไหม น่าจะเป็นห้องเราครับผม แล้วเราก็กด sleep ปุ๊บเป็นการ save อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกเวลาได้นะครับผมประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะนอนไปเลย ปุ๊บนี่ฮะ อ่าถือว่าเป็นการ save แล้วก็ใส่แว่นตาดำสุดเท่ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าที่เก็บของของเรานั่นเองนะครับผมไหนดูซิ แล้วมันต้องเช่าวะเนี่ยโรงแรมนะฮะ โอ้นี่ อ๋อนี่ไงช่องเก็บของของเราตอนนี้ของในตัวเราต้องผมก็มีพวกอากระเป๋าแล้วก็ค้อนอันหนึ่งนะฮะโอเคนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับผมสำหรับชีวิตโจรๆอย่างเราเฮ้ย ไปครับผมลุยต่อเฮ้ยเราจะเอากลางวันแสกๆเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้ครับผมก่อนอื่นเราต้องแบบลาดตระเวนเว้ยขับรถไปทั่วๆแล้วก็ดูว่าบ้านหลังไหนน่าสนใจนะฮะอ่าอุปกรณ์ก็มีแล้วนะครับผมอะไรก็มีแล้วปืนนี่อ่าขับรถลาดตระเวนก่อนปรึ๊บปรึ๊บ yes อ่าส่วนตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นจุดเรียกรถเว้ยอ่าในอนาคตนะครับผมเราสามารถที่จะมีรถคันอื่นได้นะครับผมนอกจากรถคันนี้นะฮะอันนี้มันรถกระจอกเว้ยอ่า ยุคแปดสิบมันต้องไอ้นี่เว้ย ซี เอ็ม ซี ครับผมหรือไม่ก็ Ford Mustang นะครับผมเออเฮ้ยเนี่ยบ้านเราสามารถที่จะโทรศัพท์เรียกรถได้นะฮะอ่าชวบ ปั๊บนี่ ปึ๊บอ๋อปึ๊บเดี๋ยวเราจะลองขับรถไปดูตรงนี้ซิว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนเฮ้ยไปเมืองอื่นได้เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองพาชมเมืองอื่นก่อนดีกว่าเออเพราะว่าผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในเวอร์ชัน demo นะครับผมเมืองมันเล็กมากเลยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อสถานีตำรวจด้วยสถานีตำรวจ ไปปรืนเอาละครับผมจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่กำลังขับรถลาดตระเวนไปตามเมืองต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะสอดส่อง โอ้ยแล้วก็มีกระตุกนิดๆนะฮะเฮ้ยไม่เป็นไรให้อภัยได้เฮ้ยภาพสวยขนาดนี้เฮ้ยกระตุกนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะอุ้ยบ้านหลังนี้ดูเงียบๆเหงาๆสงสัยจะเหงาจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเป็นโรงแรมเล็กๆนี่หว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เกมนี้ห้ามจอดรถขวางถนนนะครับผมเพราะว่าตำรวจจะสงสัยเว้ยเพราะฉะนั้นต้องจอดในลานจอดรถแบบนี้ ปึ๊บนี่เฮ้ยเรามาแอบตรงนี้ได้นี่หว่าโอเค ที่นี่ครับผมจะคือสวนสว่างของเรา ไหนดูดิอันนี้คืออย่าบอกว่าเป็นบ้าน for sale มีเงินหนึ่งพันซื้อได้นะครับผมบ้านหลังนี้ เอาเฮ้ยขอดูบ้านตัวอย่างก่อนเอาวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าจะมีการตกแต่งบ้านด้วยนะถ้ามีการตกแต่งบ้านนี่แม่ง โคตรเยี่ยมเลยอ่ะเฮ้ยเก็บเงินมาซื้อบ้านตรงนี้ดีกว่าเนี่ยมันบ้านโจรชัดๆเลยอยู่กลางป่ากลางเขาเออชอบชอบชอบ โอเคป่ะออกมาดูลาดราวก่อนนะครับผมปุ๊บ อ่าพรืนไปต่อไปต่อเอ้ยดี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 เดี๋ยวจะมาซื้อบ้านตรงนี้นะฮะชวบอ่าดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวดูซิว่าเราจะขับไปที่ไหนโอ้โหนี่เมืองใหญ่ ก็มีเมืองตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวกันนะอุ้ยมีเมืองข้างบน เฮ้ หลักๆเท่าที่ผมเห็นครับผมมันมีอยู่สามเมืองหลักๆนะผมก็หนึ่งอันนี้คือเมืองแรกที่เราเกิดใช่ไหม แล้วก็เมืองนี้ แล้วก็ เมืองตรงนี้ครับผมซึ่ง มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ผมถือว่าเกมทำออกมาได้ดีมากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมในอนาคตเขาอาจจะมีการส่วนต่อขยายก็เป็นได้นะเออถ้าหากว่าเราแบบถ้าหากว่าเราช่วยกันสนับสนุนเกมเขานะครับผมเขาอาจจะอยากทำต่อก็ได้นะแล้วก็ทำแบบให้มันใหญ่ๆไปเลยจะได้แบบมีที่ให้ขโมยเยอะๆนะฮะโอเคชวับไปกันเลยฮะตอนนี้ชวับอ่าช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับผมอ่าไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมระวังจะติดโควิดนะฮะ อ่าชวับโอ้ยแค่ hotel hotel ขนาดใหญ่ แม่ระดับเรามันต้องอยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวก่อนสิ มีแบบอพาร์ตเมนต์หรูๆให้อยู่มาเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อ่าตรงนี้เหรออันนี้เป็นบ้านคนเหรอวะเนี่ยเฮ้ยแม่มันหลังใหญ่จัง อ่าใช่ไหมไอ้นี่อะไรอ่ะนี่น่าจะเป็นเหมือนเป็นโรงหนังป่ะเนี่ยหรือว่าอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นร้านขายอ่าวิดีโอเขาเรียกร้านรับเช่าวิดีโอครับผมเอออะไรประมาณนี้นะฮะ วี เอช เอส อ่านี่ปุ๊บแอปเซตอ่านี่ร้านเล่นเกมเฮ้ยขาดไม่ได้ว่ะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับเราจะต้องเอารถไปจอดให้เรียบร้อยนะฮะจับจริงๆนะครับผมไม่ได้จับเล่นๆนะครับผมเอารถจอดข้างทางแบบนี้ฮะอ่าปุ๊บนี่อันนี้นะนี่ร้านเล่นเกมเว้ยปุ๊บแป๊บนึงขอไปดูกันดิเฮ้ยเด็กติดเกมต้องไปเล่นเกมใช่ไหมครับอ่าก็คือถ้าเราเล่นแบบโหมด story mode นะครับผมมันจะไม่อิสระไงเออผมเลยมาเล่นโหมดนี้ดีกว่าอยากเล่นเกมอ่ะเอ่อ insert coin เฮ้ยไอ้นี่เกมไอ้นี่ไอ้นี่ว่าอะไรวะไอ้กิงกล่องแก้วอ่ะ <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ที่มันดึงๆอ่ะอ่าต้องหยอด โอ้ยโอ้ยเสียไปแล้วอ่ะทำไมกระจอกจังเอาเด็กเฮ้ยอาโจอาโจเอาเฮ้ยมีกิจกรรมให้ทำด้วยอ่ะเออนี่มาเด็มาเด็เฮ้ยแล้วมันจะได้ตังค์มาถ้าเราชนะเอาเด็กครับผมเล่นเกมในเกมในเกมอีกทีหนึ่งครับผมเอาเด็กนี่มันต้องชอนชัยไปถึงด้านในว่ามันต้องชอนชัยเข้าไปเออเราพยายามเลียงนะครับผมแล้วก็ชอนชัยไปถึงด้านในปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเฮ้ยนี่นี่สรุปนี่ครึ่งชั่วโมงนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ครับผมมันคือการเล่นเกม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 ในเกมอีกทีนึงครับผมชวบเฮ้ยนี่ชอนชัยเข้าไปถึงด้านในเฮ้ยนี่เอ้ยมันต้องปัดอ่ะระบบฟิสิกส์เฮ้ยเร็วขึ้นเอ้ยทำไมมันเร็วขึ้นโอ้โอ้ไม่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  โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่เฮ้ยผมก็ฝีมืออยู่นะเว้ยเกมอ้าวเรียบร้อย มันต้องชอนชัยอ้าวเรียบร้อย game over เสียตังค์ป่ะเนี่ย น่าจะเสียนะครับผม อืมมีเกมอื่นไหมอ่ะเกมนี้อย่าบอกนะว่าจะมีแค่เกมเดียวเฮ้ยมันก็อยากลองทุกตู้นะ เกมอะไรอ่ะอินเซโอ้ยอันนี้กาลาก้า กาลาเฮ้ยกาลาก้านี่ผมผมเซียนผมเซียนมากะมา <laughs> ผมเซียน นี่แหละครับผมอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มาเด้มาเด้ มาเด้เล่นได้ทั้งวันเนี่ยบอก เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเด้ฮะมาเด้ฮะจุดโอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งดอกเค้กโอ้ยเค้กมึงโกงกูแล้วมึงโกงเหรียญกูแล้ว โอ้ยโอ้โหมึงยิงเร็วเกินโอ้ย ไหนบอกว่าเซียนเฮ้ยมีเกมเล่นเยอะอะ เฮ้ย เค เดี๋ยวกันนะ โอ้โหเคที่นี่จะเป็นแบบสถานที่แบบเหมือนสวงสวรรค์ของผมเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยมันก็มีที่หยอดเหรียญไหมอ้าวสวัสดีลุงเออเดี๋ยวก่อนนะลุงอย่าเผลอนะผมขโมยของนะฮะ <laughs> โอเคเอ้ยไอ้หนุ่ม ขอตังค์หน่อยเด้เอ้ย มีเศษตังค์ให้ยืมไหมนี่แค่ เล่นบทบาทเหมือนกับเป็นโจรเถื่อนครับผมถ่ายเงินเด็กครับผมเฮ้ยอ่าเฮ้ยเมืองนี้เมืองใหญ่ใช้ได้ครับผมเดี๋ยวจะไปดูที่เมืองถัดไปดีกว่าครับผมอ่านี่เมืองถัดไปต้องลอดสะพานตรงนี้ไปใช่ไหมอ่าถือว่าใน part นี้เราจะมาพาชมเมืองกันแล้วกันอ่าใช่ไหม เฮ้ยโอ้ยอุบัติเหตุ ชิบหายแล้ว ตำรวจมาครับตำรวจมาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมจะไม่ยอมให้ตำรวจจับเป็นขาด ขับรถหนีว้าวโอเค นะครับขับรถข้ามเมืองครับผมตำรวจจับผมไม่ได้หรอกฮะบอกไว้เลยเฮ้ยผมเร็วเว้ยปืน เฮ้ยก็ผมไม่ผิดนี่นะเฮ้ยอันนี้บ้านใครอ่ะ อย่าบอกว่าบ้าน บ้านที่เราจะต้องมาซื้อเหรอ เฮ้ยหลังนี้เลยเหรอ for sale เท่าไหร่เนี่ยเค หมื่นห้า นี่มันบ้านเศรษฐีเลยนี่หว่าแต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยว่ะ เฮ้ยมันต้องมีเฟอร์นิเจอร์นะ คือผมอยากรู้ว่ามีการตกแต่งบ้านหรือเปล่าถ้าตกแต่งบ้านได้นี่คือแบบมันก็น่าลงทุนอยู่นะ เออดูดิเคบ้านใหญ่มาก โอ้โหนี่แบบสร้างครอบครัวสุขสันต์ได้เลยนะเนี่ย ให้ตายเถอะเฮ้ยไม่ไม่นึกไม่ฝันเลยครับผมว่าโจรชั่วอย่างเราครับผมมันจะพอมองเห็นอนาคตนะเนี่ยโอ้โหถ้าฉันมีบ้านหลังนี้แล้วก็เฮ้ยนี่มันบ้านในฝันของโจรเลยนี่หว่าเนี่ยปั๊บเฮ้ยโอเคครับผมมาขับรถมาชมบ้านก่อนปื๊ดนี่ ปื๊ดพาชมเมืองนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเมืองนี้กันดีกว่าดูซิว่าเมืองนี้เขามีอะไรกันบ้างเฮ้ยเหมือนจะเป็น ส่วนพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมว่ะ เออมีปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นนะครับเฮ้ยน่าจะมีพวกของดีๆว่ะตรงเนี้ย เห็นปะ อันนี้เหมือนกับเป็น เป็นย่านอุตสาหกรรมครับผมแล้วก็เป็นย่านคนรวยอะฮะด้วยแต่มีแต่ตึก นี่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 ปราสาทปราสาทเคบ้านไซทอง หลังนี้เลยครับผม หลังนี้เลย นี่แหละครับผมจะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเรานะฮะบ้านท่านนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนเลยครับผมเฮ้ยไหนบอกว่าอยู่ในค่ายทหารไงล่ะโอ้เปิดไม่ได้ด้วยครับผมโอเคครับผมโจรกระจอกอย่างเราไม่อาจจะอาจเอื้อมได้นะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องไปพัฒนาฝีมือก่อนปรึ๊ดโอ้โหแค่คฤหาสน์หลังใหญ่โตมากอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่มา นี่นี่ตรงนี้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ ขโมยพวกเออของที่แบบมีมูลค่านิดนึงอ่ะ เนี่ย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 เฮ้ยตรงนี้น่าสนใจมาก ไปนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นการขับรถลาดตระเวนนะฮะตามสถานที่ต่างๆเฮ้ยรถใครจอดอยู่อ่ะ รถใครจอดอยู่ตรงนี้โอ้มีกล้องวงจรปิดหมดเลยนะแถวนี้ทำเป็นเล่นไป เออใช่ไหมเออเฮ้ยตรงนี้มีป้อมยาม เฮ้ย พวกนี้เขามาทำอะไรกันอ่ะ หวัดดี หวัดดีพวกนายคือใครอ่ะ เออโอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวกขายข่าวครับผมแค่ ดูดิ มันมาขายข่าวกันแบบนี้เลยเหรอวะ มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยดูดิ ปึ๊บ นี่ก็ขายอุปกรณ์อ๋อแล้วซ้ำอ๋อเราสามารถที่จะของมาขายตรงนี้ได้แล้วก็ซื้อของตรงนี้ได้ด้วยนะเฮ้ย crowbar นี่เราต้องมีแล้วนะ เออ crowbar ต้องมีแต่ว่าเรามีค้อนแล้วเว้ยอ่าโอเคครับผมพวกนี้ก็คือเออขายข่าวแล้วก็ขายอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็เอาของมาขายได้อ่ะกด save ก่อนละกันตรงนี้ ปั๊บ อ่า save แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เมืองเก่านะครับผมเมืองแรกของเรานะครับผมอ่าคนเรามันต้องค่อยขยับขยายเว้ยเอ้ยอย่าข้ามขั้นตอนนะฮะไปโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อนะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้แบบรัวๆยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับผมว่าชอบเกมนี้หรือไม่ชอบยังไงนะครับผมอ่าจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะผมว่าชีวิตโจรกระจอกอย่างเรานะครับผมเอ้ยจะไปได้ถึงไหนนะครับผมในโหมด sandbox นี้นะฮะเอออิสระดีผมว่านะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนี่บ้านหลังนี้ผมอยากได้เฮ้ยมันเงียบดีฮะมันเหมาะสำหรับเราโจรเฮ้ย